สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำ gadget สำหรับสายแค้มปิ้งที่ชอบเดินป่าหรือทำงานนอกสถานที่กันนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้เลยเจ้า Mobile Power System se ศูนย์หนึ่ง ยี่ห้อ Tiger World ครับ เรามาดูกันว่าตัวนี้จะมีความคุ้มค่าในการใช้งานมากขนาดไหน มีฟังก์ชันอะไรให้ใช้บ้าง ทุกอย่างจะจบภายใน ห้า นาทีครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ของที่ให้มาทั้งหมดในกล่องก็มีเท่านี้เลยนะครับ เรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นนี้คือคู่มือการใช้งานครับ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย มันจะบอกฟังก์ชัน แล้วก็รายละเอียดของตัวไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นลองไปอ่านกันได้นะครับ ถ้าซื้อมาใช้ ตัวที่สองคือนี่ครับ คือพอร์ตครับ เป็นมีสายมาให้ใช้ได้หลายแบบที่สามารถเสียบกับเจ้าตัวเครื่อง แล้วก็จะมีสายมาให้เป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ซี แล้วก็เป็นแจ็คสองขนาดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้คือเป็นหลอดไฟนะครับ มีมาให้ทั้งหมด สอง หลอดที่สามารถเสียบใช้งานตัวนี้ได้ วัสดุทำมาจากพลาสติกนะครับ เดี๋ยวลองจะเสียบใช้ให้ดูนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่า ติดไม่ติดยังไง โอเคครับ ไฟติดครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สว่างเลยนะครับเนี่ย โอเค แล้วก็ตัวนี้ครับ นอกจากสายไฟเนี่ยเขามีตัวนี้มาให้ด้วย มันคือมันเหมือนเป็นเหล็กที่เอาไว้เกี่ยวกับสายครับ เวลาเราไปใช้งานที่เต็นท์หรือไปติดตามตรงไหนเนี่ย สามารถใช้ตัวนี้เอาไปติดกับสายไฟได้เพื่อให้มันห้อยครับ แล้วก็วิธีการชาร์จเนี่ยมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ เขาจะให้ปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟบ้านปกติมา เพื่อที่จะชาร์จเจ้าตัวเครื่อง แล้วก็มีเป็นโซลาร์เซลล์ครับที่เอาไปวางกลางแดด แล้วก็เสียบชาร์จเอาไว้ได้เลย แล้วก็เป็นเจ้าตัวเครื่องนะครับ ทั้งหมดมีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มา งั้นเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่สักแป๊บนะครับ โอเค เรามาที่เจ้าตัวเครื่องบ้างนะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นมีอุปกรณ์ให้ใช้งานอยู่ มีสองฝั่งนะครับ มีฝั่งนี้ซึ่งเป็นตัวใช้งานหลัก แล้วก็มีฝั่งนี้ที่ใช้วิทยุ เอฟ เอ็ม เรามาที่ตัวใช้งานหลักกันก่อนเลย ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีมาให้ทั้งหมด หก รูนะครับ สอง รูสำหรับ ยู เอส บี ซี แล้วก็มีรูใส่ไฟได้ สาม รูครับ แล้วก็มีรูนี้สำหรับชาร์จครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีตรงนี้ครับ มันจะเป็นบอกปริมาณแบตเตอรี่ที่ยังเหลืออยู่ในตัวเจ้าเครื่องนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นไฟของฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ โอเคครับ ติดเป็นปกตินะครับ สามารถเบาหรือเร่งไฟได้ด้วยตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้เราเสียบตัวเจ้าไฟให้ดูแล้ว เดี๋ยวเราลองมา เช็คของไอตัวโซลาร์เซลล์กันว่ามันสามารถชาร์จได้ไหม มีไฟติดนะครับ นี่ครับ ถ้ามันไม่โดนไฟมันก็จะ ยังชาร์จได้อยู่เลยนะครับ วันนี้แดดแรงพอดีเลย สามารถเอาไปชาร์จได้นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณไปทำงานนอกสถานที่แล้วมันไม่มีไฟฟ้าให้ใช้เนี่ย สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับ โอเค นอกจากตัวฝั่งนี้เนี่ย เรามาดูตรง เอฟ เอ็ม กันบ้างครับ มีมาให้ทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ เดี๋ยวจะใช้งานกันไปทีละปุ่มนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยเป็นปุ่มปิดเปิดครับ กดปุ่มนี้ก็จะเป็นเปิดเครื่อง เปิดตัว เอฟ เอ็ม ครับ
F M Tuner.
เสียงดังมากเลยครับ โอเคครับ มาที่ปุ่ม ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นการเบาเสียงครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ค้างไว้จะเป็นการเบาเสียง แต่ถ้ากดหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการสับช่องวิทยุไปข้างหลังครับ แล้วก็มาที่ปุ่มที่สอง ปุ่มนี้เนี่ยจะเอาไว้จูนหาคลื่นครับ ถ้าเราไปที่ที่เราไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าคลื่นไหนใช้ได้บ้าง กดปุ่มนี้มันจะวิ่งหาให้เองเลยครับ แล้วก็ปุ่มที่สามจะเหมือนปุ่มนี้ครับ มันคือปุ่มเพิ่มเสียง แต่ถ้ากดหนึ่งครั้ง มันจะเป็นการสับช่องคลื่นไปข้างหน้า แต่ถ้ากดค้างไว้จะเป็นการเพิ่มเสียงครับ แล้วก็ปุ่มนี้เนี่ยเป็นการใช้งานบลูทูธครับ ถ้าเรามีเพลงในโทรศัพท์เนี่ยเรากดปุ่มนี้ต่อกับโทรศัพท์เราได้เลยครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีนี่ด้วยครับ เสาอากาศนะครับ เราเปิดไว้สำหรับ เอฟ เอ็ม จะทำให้เสียงชัดขึ้น ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงครับ แล้วก็มีนี่ด้วย ตัวนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เราสามารถเก็บเพลงหรืออะไรที่เราต้องการฟังเนี่ยใส่ไว้ใน ยู เอส บี แล้วเสียบใส่ช่องนี้มันจะเปิดอัตโนมัติเลยครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เอฟ เอ็ม อยู่นะครับ ถ้าผมเสียบแล้วมันก็จะ
Music.
ครับ เชื่อมต่อเข้าได้แล้วครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยได้ปกตินะครับ เสียงดังเป็นปกติเลยนะครับ โอเค โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ
The Bluetooth device is ready to pair.
เนี่ยสำหรับการใช้งานก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเราอยากจะฟังก็เสียบ ถ้าเราไม่ฟังแล้วเราก็แค่ถอดออกครับ โอเค เจ้าตัวเครื่องฟังก์ชันการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยจะมีแค่ฝั่งนี้นะครับ ด้านเดียวนะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน โอเค ฝั่งนี้จะไม่มีลำโพงให้นะครับ สำหรับการใช้งานตัวเครื่องก็มีแค่ประมาณนี้ครับ งั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้งานคุ้มไหมอะไรไง ข้อดีข้อเสียยังไง ส่วนสำหรับข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีคือตัวนี้เนี่ยมันพกพาสะดวก มีน้ำหนักเบาครับ แล้วก็จะเอาไปไหนเนี่ยมันใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนอะไรเลย แล้วก็มีให้ใช้งานได้พร้อมกันเนี่ยมีหลายรู เราสามารถเสียบฟังเพลงไปด้วย แล้วก็เปิดไฟไปด้วยก็ได้ จะ เอฟ เอ็ม ไปด้วย เปิดไฟไปด้วยก็ได้ หรือจะใช้แค่อย่างเดียวก็ได้ครับ และยังมีตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินที่มีความสว่างนะครับ สว่างพอตัวเลย เราสามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะ เนี่ยครับ แล้วก็ยังบอกแบตเตอรี่อีกด้วยว่ามันเหลือเท่าไหร่ อันนี้ข้อดีก็ประมาณนี้ครับ ส่วนข้อเสียเนี่ย ตัวนี้มันมีแบตปริมาณมาให้แค่ แปดพัน มิลลิแอมป์ถ้าเราสามารถ ชาร์จโทรศัพท์ได้เนี่ย เราชาร์จโทรศัพท์ไปแล้วก็เปิดไฟไปด้วยเนี่ย มันอาจจะไม่พอใช้นะครับ แล้วก็เวลาที่มันชาร์จโทรศัพท์เนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้จ่ายไฟไม่ได้เร็วมาก แล้วก็ไอ้แผงโซลาร์เซลล์ที่มันมาให้เนี่ย ถึงมันจะใช้งานได้จริง แต่ถ้ามันอยู่ในที่ที่มีแดดน้อย มันก็อาจจะชาร์จได้แบบไม่เร็วเท่าที่ควรครับ มันก็อยู่กับปัจจัยภายนอก แล้วก็ไอตัวความคุ้มค่าเนี่ย ผมว่าตัวนี้ราคาอยู่ประมาณแค่ หกร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย กว่าบาทเนี่ย ผมว่ามันคุ้มค่าเหมาะสมกับราคาของการใช้งานของมันเนี่ยคุ้มค่าครับ สำหรับผมมองว่าอย่างนั้นครับ แล้วก็เออผมยังไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์ให้ดูเลย เดี๋ยวผมลอง เสียบสายชาร์จ นี่นะครับ ขึ้นชาร์จแล้วครับ ใช้ได้จริงครับ โอเคครับ การแนะนำรีวิวก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ